แหวนแก้วปวกสามกษัตริย์ค่ะ แก้วปวกสามกษัตริย์ประกอบไปด้วยปวกเงิน ปวกทอง ปวกนาคนะคะ แล้วก็มีแซมปวกเขียวนิดหน่อยค่ะ สหชาติร่วมกับกาบเงินกาบทองนะคะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะมีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.8 คูณ 2.2 เซนติเมตรค่ะ เนื้อแก้วใสมากๆเลยนะคะ เรามองลอดเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่ามีมลทินแร่ที่เต็มเม็ดเลยค่ะ มองไม่ทะลุผ่านนะคะ ด้วยว่าพื้นของเม็ดนี้เขาจะปูพื้นด้วยกาบเงินกาบทองทั่วเม็ดเลยค่ะ นำแก้วนะคะมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนนะคะเป็นลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็ใบไม้นะคะ แล้วมีหนามเตยที่เกาะล็อกเม็ดไว้นะคะ แหวนแบบนี้เม็ดจะไม่หลุดออกจากตัวเรือนเลยค่ะ ตัวเรือนมีความแข็งแรงนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ เราจะเปิดด้านหลังแก้วไว้นะคะ โดยปกติของแก้วโป่งข่ามค่ะ แก้วสามกษัตริย์ จัดได้ว่าเป็นแก้วที่มีคุณอนันต์นะคะ เนื่องจากว่าเป็นแก้วที่ได้รวบรวมเอาสิ่งที่เป็นมงคล หรือว่ารวมสกุลของแก้วอื่นๆไว้ในแก้วเม็ดเดียวกันค่ะ จึงทำให้เป็นแก้วที่มีความเชื่อกันนะคะว่า มีคุณวิเศษบริบูรณ์ทั้งในด้านโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม และยังช่วยเสริมบารมีให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของอีกด้วยค่ะ ด้วยแหวนวงนี้นะคะ หัวแก้วเป็นแก้วสามกษัตริย์ที่ประกอบไปด้วยปวกเงิน ปวกทอง และปวกนาคค่ะ ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ทรัพย์สินเพิ่มพูนค่ะ และยัง มีการสหชาติร่วมกับกาบเงินกาบทองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้แหวนวงนี้นะคะ มีอิทธิคุณของแก้ว กาบเงินกาบทองเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งแก้วกาบเงินกาบทองก็จะเป็นแร่ค่ะ ที่เป็นแผ่นบางๆนะคะ อยู่วงเม็ดนี้เขาก็จะอยู่ด้านล่างของแก้วค่ะ เป็นสีเงินนะคะ แล้วก็กาบทองก็เป็นสีทองค่ะ โดยที่เรานะคะมีความเชื่อกันมาแต่โบราณเลยค่ะว่า แก้วกาบเป็นแก้วที่ให้คุณแก่ผู้ที่ถือครองทางด้านหน้าที่การงาน ยศและตำแหน่งนะคะ อีกทั้งยังรวมไปถึงการค้าขายที่จะมีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภที่ไม่ขาดสายนะคะ และยังอยู่เย็นเป็นสุข มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์เจรจากับใครก็มักจะเป็นต่อค่ะ เดินทางใกล้ๆปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ถือว่าแหวนวงนี้นะคะ มีแก้วปวกสามกษัตริย์ที่ มีอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านโชคลาภเงินทอง และแก้วกาบเงินกาบทองก็มีความโดดเด่นด้าน โชคลาภเงินทอง ยศตำแหน่งนะคะ ค้าขายรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่ชื่นชอบแก้วที่ให้คุณทางด้านเด่นโชคลาภเงินทองนะคะ ก็แนะนำวงนี้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะ แก้วสามกษัตริย์ยังเป็นแก้วที่ ถือว่าเป็นแก้วที่สามารถใช้ได้กับทุกวันเกิดนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ก็สามารถที่จะใส่แหวนแก้วสามกษัตริย์ได้ถูกโฉลกค่ะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่นิยมของผู้คนนะคะที่จะหาแก้วปวกสามกษัตริย์มาอยู่ในนิ้วของท่านค่ะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจก็สามารถที่จะสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงค่ะ โดยที่ท่านนะคะสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ และถ้าหากท่านชื่นชอบการนำเสนอเรื่องราวของแก้วโป่งข่ามนะคะของช่องเรา อย่าลืมให้กำลังใจแอดมินและทีมงานด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ท่านกดไลค์กดแชร์ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วค่ะ และถ้าหากท่านนะคะ อยากเห็นคลิปต่อๆไปอยู่ตลอดนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามค่ะ เพราะว่าถ้าหากเรานะคะได้ลงคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นก่อนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ